โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะฮะทุกคนซึ่งก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่ในเกมนะครับทุกคนนะที่มีชื่อว่า Plants vs Zombies ภาค2กันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับแล้วก็กลับมาอยู่ในเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะซึ่งก็เรานะครับก็จะมาเล่นกันในอะไรอะโอเคทุกคนโอเคทุกคนซึ่งเราก็จะมาเล่นกันต่อนะครับผมซึ่งก็ตามจาก part ที่แล้วนะครับที่เราเล่นไปถึงในเลเวลที่2นะครับทุกคนใช่ป่ะใช่แหละนะฮะในเลเวลที่เนี่ยช้าช้าเอ้านี่นะครับซึ่งก็ในเลเวลที่2นะครับทุกคนซึ่งเราก็จะมาเล่นต่อในเลเวลที่3นะครับทุกคนซึ่งก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูใน part ที่แล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับซึ่งก็นี่แหละนะครับนะไปดูกันครับโอเคนะครับทุกคนซึ่งก็นี้นะครับมันก็จะพูดอะไรกันซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจกันนะครับซึ่งก็ไอ้เหี้ยมันทุกคนอุ้ยทุกคนโอเคโอเคยิงไปยิงไปนะครับมันเป็นไงอ่ะมันคือเป่าฮะทุกคนมันคือยังไงวะแป๊บนะทุกคนคือตอนนี้มีอยู่มันคือสองซอมบี้นะครับที่ดูเหมือนว่ามันจะถูกแช่แข็งนะครับซึ่งก็ถ้าผมไม่รู้ว่าเยี่ยมทำไงเอาอ๋อมัน ผัดลงไปโอ้กูเล่นเป็นแล้วกูเล่นเป็นแล้วโอเคทุกคนผมเล่นเป็นแล้วนะครับซึ่งก็นี้มันก็ยิงกันไปนะซึ่งก็ทุกคนข้างบน what the fuck เพื่อนโอเคทุกคนโอเคทุกคนซึ่งในนี้ดูเหมือนว่าเราจะรอดกันแล้วนะครับดูโอเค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 ซึ่งในตอนนี้นะครับมันใกล้ที่จะแบบว่า Final Wave กันแล้วนะครับทุกคนซึ่งก็ผมยังจะไม่ใช้ไอมันคือไอตัวที่เกมมันให้เรามานะครับเพราะว่าเราจะมาไปใช้แบบว่ามันตอนแบบว่าท้ายเกมมันเลยนะครับซึ่งนี้ผมต้องใช้แล้วนะฮะแบบเพื่อนโอเคนะฮะปะโอเคทุกคนดูเหมือนว่ามันไอ Final Wave นะครับมันช้ามากเลยนะเนี่ยดูหน่อยเห็นป่ะโอเคนะครับทุกคนซึ่งก็โอเคโอเคโอเคไอตัวพัดนะครับผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคโอเคนะครับซึ่งในตอนนี้ Final Wave แล้วโอเคนะครับทุกคนไป
A few moments later.
ทุกคนรู้อะไรไหมไม่โคตรง่ายเนี่ยดูทุกคนดูไอ้เหี้ยทุกคนเอาโอเคนะครับใช้โอ้โหแม่งยิงไม่โดนเหี้ยเนี่ยโอเคทุกคนดูนะอันนี้คือแบบมันชิลมากเลยเนี่ยดูทุกคนโอเคเอาพัดไปได้ป่ะแม่งมันพัดไปข้างหน้าไอ้สัตว์เอาโอเคทุกคนแล้วก็อันนี้ก็พัดกันไปอีกนะครับดูทุกคนอันนี้เราน่าจะชนะกันแล้วนะครับดูนะฮะมันง่ายชิบหายเอาไปเลยเทลตายเถอะไอ้เหี้ยเอาเป็นไงทีเนี้ย เอา เอา เฮ้ยทุกคนมันอึดจังอะเอาอยู่โอเคนะครับยิงอัดกันไปเนาะเอาตายไหมน่าเอ้า โอ้ตายจริงๆโอเคทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกว่าจะตายโอ้พระเจ้าทุกคนครับอันนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับซึ่งก็ถ้าเรามองดูข้างหลังนะครับ มันคือเหมือนว่ามันจะเป็นกระเป๋านะครับและไอกระเป๋านี้นะครับมันจะเป็นเหมือนไอ้น้ำแข็งมั้งเนาะซึ่งก็ถ้าให้ผมเดานะมันจะโยนไอ้น้ำแข็งนั้นมาใส่พืชของเรานะครับและพืชของเรามันจะแข็งโป๊กนะฮะซึ่งผมก็ ไม่รู้ว่าผมมั่วหรือเปล่านะครับนะซึ่งก็โอเคนะครับซึ่งก็มาลองเล่นกันดูนะครับทุกคนนะโอเคนะครับซึ่งก็เอาตัวอะไรไปเนี่ยเอาตัวแล้วเปิดไฟนะครับโอเค แล้วก็เอาไอตัวตดไปด้วยนะครับทุกคนโอเคไปนะโอ้โหทุกคนมันคือ มันมาสองตัวมันคือพร้อมกันนะครับดูไอ้เหี้ยโอเคทุกคน มันมาสองตัวมันคือแบบว่ามันพร้อมกันเนาะซึ่งก็นะครับซึ่งก็ โอ้โหทุกคนมันมาสามตัวเฮ้ยทุกคนมันคือมากันไวมันจังว่าเนี่ยนะฮะซึ่งก็ ดูมันจะทันไหมเด้อทุกคนซึ่งตอนนี้ผม ทำไมผมถึงไม่ใช้ไอมันคือไอตัวแบบว่ามาสายฟ้าวะ เฮ้ยเอาใหม่ดีกว่าเฮ้ยทุกคนเงินผมอ่ะมันน้อยไปว่ะเนี่ยดูเห็นป่ะ มันคือเงินผมนะครับดูไม่ใช่มัน50มันโอ้โหทุกคนมันน้อยมากเลยเว้ยซึ่งในตอนนี้เรามีปัญหานั่นไงทุกคนไอ้เหี้ย เมื่อกี้ผมจะพูดว่าเรามีปัญหาในมันคือในเรื่องแบบว่ามันการเงินนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะเราเหมือนว่าเราจะมีปัญหาแบบมันในเรื่องอื่นกันแล้วนะฮะดู เรื่องอื่นนะครับมันจะเป็นยังไงทุกคนมันทำไมมันช้าจังเนี่ยอ้าว ทุกคน มันคือเป็นตัวยังไงเนี่ย โอ้ที่ทุกคนไข้ไป โอ้โหดูโอ้ my god โอเคทุกคนรอดอยู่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 โอ้พระเจ้า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเวอร์จริงทุกคนแล้ว ทำไงมาฮะมึงมาเพื่อไหนไหนปุ๊บโอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์ตายโคตรเจอโอ้พระเจ้าโอ้โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดไอ้สัตว์โอเคทุกคนโอเคโอเคทุกคนโอเคทุกคนโอเคทุกคนโอเคนะครับซึ่งในตอนนี้เราจะเพิ่มแบบมันคือแบบว่ามันคือไอตัวยิงของเรากันไปนะครับดูโอเคนะครับเพิ่มตัวสายฟ้านะซึ่งก็มันมากันแล้วนะครับไอตัวเวนนั่นนะครับซึ่งก็เอามันคือเอาตัวนี้ไปเนาะโอเคทุกคน โอเคโอเคโอเคซึ่งก็เอาตัวนี้ไปนะครับโอเคนะครับโอเคเอาไปเอาไปซึ่งก็ช็อตมันตายไหมเอาตายไหมโอเคทุกคน อุ้ย อุ้ยไอสัตว์มันคือมันช้ายังไงเหี้ยอ้าว อ้าวยังไงล่ะฮะเนี่ยกูโอเคโอเคถึงไหมไอเหี้ยมันช็อตก่อนโอ้ my god โอเคทุกคน โอ้ทุกคนเหี้ยลืมเห็นว่ะเนี่ย ลืมเห็นนะมันกินไปเถอะกินมันกินไหมกินเถอะจาน กินเถอะ ทุกคน ไอสัตว์ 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 ไอ ต้องการตัวระเบิด โอเค ทุกคนตอนนี้ผมต้องการตัวระเบิดนะฮะตัวระเบิดมันอยู่ไหนไอสัตว์อ้าวโอ้ยทุกคนโอ้ยทุกคนมันเสียไปหลายตัวเลยอ่ะ โอ้เงินทุกคนเงินน้อยมากนะครับ ดูโอเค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 ได้อยู่โอเคโอเคโอเคละลายน้ำแข็งไปสุดยอดสุดยอดเฮ้ยชนะแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยมาว่าโอเคทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
Oh my god! Wow!
เฮ้ยทุกคนมันคืออะไรเนี่ย Waste Breaker is now a rippable นะฮะมันคืออะไรวะ Waste นะครับ Waste มันแปลว่า Waste นะครับมันคือเป็นไหหรือเปล่าอ้าว เอาเฮ้ย ไอสัตว์เฮ้ยกูอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาไอสัตว์กูแม่งจะปิดคลิปไอ้เหี้ยเอาใหม่ไอ้เฮ้ยเฮ้ยอยาโอเคทุกคนเมื่อกี้มันคืออะไรนะผมคือผมก็ไม่รู้นะครับซึ่งก็นี่แหละนะครับซึ่งเราก็เล่นจบไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่แหละเนาะแล้วก็ใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันเนาะซึ่งก็นั่นแหละนะครับนะ